มีอะไรเหรอนพนภา
หวังว่าคงจะจำรสมือฉันได้นะ แต่ฉันยังสงสัย น้ำหน้าอย่างแก จะอดได้เหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะผู้ชายอย่างผัวฉันไม่เคยจริงจังกับใครอีคนไหนง่ายให้เขาก็เอาหมดแหละ
พูดอย่างนี้แสดงว่าคุณเองก็เคยง่ายให้เขามาก่อนสิ
ไว้
ลูกคนแรกก็คงจะท้องก่อนแต่งละมั้ง น่าสมเพชจริงๆเลย แก่ปูนนี้แล้วยังหาความสงบสุขไม่ได้ ต้องคอยวิ่งแร่ตามหาผัวให้คนอื่นเขาสมเพชไปทั่วประเทศ
อีปากนรกแตกอย่ามากล้าตีสีปากกับฉันนะ ถ้ารู้ว่าแกขนาดนี้แล้วก็ครั้งหน้าจะส่งไปอีกสัก10 คน
อย่าลืมสิคะว่าตอนนี้ลูกสาวของคุณอยู่ในวัยเจริญพันธุ์แล้ว
ผีเจาะปากนี่